นะนี่คือ กำลังสร้าง นะเอ่อพระพารองรับหรือสถานที่รองรับ นะ ของพระเทพนะครับ ที่มูลนิธิสมเด็จโตพรหมรังสีเมตตามหามีนะฮะกำลังสร้างเมรุลอยนะนี่เมรุลอยอยู่นี้ นี่ฮะเขากำลังสร้างท่านผู้ชม ที่รับรองขององค์พระเทพนะครับ ที่รับรองขององค์พระเทพนะที่ท่านเสด็จมาเป็นประธานพิธี พิธีราชทานเพลิงศพนี่เมรุลอยนะผู้ชมนะ นี่ เนี่ยสร้างเมรุลอยเห็นไหม สร้างฐานเรียบร้อย สร้างเสร็จแล้วก็รื้อนะ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่นะเขาสร้างเมรุลอยตรงนี้นะครับ นี่เขาสายใส่ นี่ทางขึ้น นะทางบันไดนี่บันได นะสร้างไม่สูงนะแต่ว่าเห็นไหมคนหลายคนหลายท่านจะขึ้นได้ นะครับ เหลือตั้งเสาพระธรรมลังคายี่สิบวันเสร็จเรียบร้อยนะยี่สิบวันเสร็จแล้วครับ นี่เป็น เมนลอย นี่คือบรรยากาศนะผู้ชม ที่มูลนิธิสมเด็จโตพรหมรังสีเมตตามหาบารมี นะครับ ที่ ของพี่เอก เนี่ยสถานที่เมนลอยครับ แม่ก็สร้างพระนะพระนอนยาวที่สุดในโลก แล้วก็องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขากำลังสร้างอยู่นะงบประมาณก็หลายพันล้านทีเดียว เห็นไหมเขาจะมี เห็นไหมเนี่ย นี่ก็ทำใหม่นะของใหม่หมดนะเขาไม่ได้เอาแบบเอาเมนลอยแบบที่เขารับจ้างตั้งเมนลอยมานี่เขาสร้างใหม่เลย เห็นไหมสร้างใหม่ล้วนๆ ไม่ได้เอาที่เอ่อไปเผานู้นนี้เมนลอยมามาสร้างต่อให้พี่เอกมานี่เขาสร้าง สร้างใหม่สร้างใหม่ ของใหม่หมด เห็นไหมเนี่ยเขาทำอย่างเข้มขลัง เข้มขลังแล้วก็ ดูพื้นดู เห็นไหม ตอนนี้กำลังสร้างเมนลอยที่มูลที่สมเด็จโตพรหมรังสีนะจะวันที่หกพฤศจิกาจะมีพิธีราชทานเพลิงศพของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ ที่นี่เลยนะผู้ชมด้านข้างตรงเข้ามาเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยบรรยากาศ เอาทรายใส่เข้าไปนะ เห็นไหมเอาทรายใส่เข้าไป นี่เขาก็เก็บความเรียบร้อยเหมือนพี่เอกนะทำไปเก็บไปนั้นต้องเรียบร้อยนะ เห็นไหมเนี่ยเสาอะไรเขามีหมดแล้ว นะครับเขาเรียกว่าสร้างใหม่ทั้งทั้งชิ้นเลย สร้างเมนลอยนะครับที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้สร้างอย่างอื่นใดนะสร้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวราชทานเพลิงเสร็จแล้วก็จะต้องรื้อออกนะ รื้อออกตรงนี้เลยนะครับ เมนลอยที่มูลที่สมเด็จโตพรหมรังสีเมตตามหาบารมีนะที่จะ ราชทานเพลิงศพในวันที่หกของ พระเทพท่านเสด็จมาเป็นประธานพิธีราชทานเพลิงศพ นะครับ เห็นไหมบรรยากาศอยู่เหมือนเดิมอันนี้เป็นหอฉันนะตอนพี่เอกอยู่บอกว่านี่เป็นหอฉันสำหรับพระเอ่อไว้ฉันอาหารแล้วข้างล่างจะเป็นโรงทานให้คนที่มาทานทานข้าวนะที่ท่านบอกไว้ นะครับ เห็นไหมเขาบดอย่างดีเลย